สวัสดีครับ ผู้ที่ชื่นชอบในงานพุทธศิลป์เทวศิลป์นะครับ วันนี้กับผมอาจารย์พสุธรสุนทรชื่น โหรามหาบัณฑิตแห่งลุ่มน้ำแม่กลอง จะขอนำเสนอผลงานจากความศรัทธา เพื่อเป็นการสืบสานงานพุทธศิลป์เทวศิลป์จากศรัทธานะครับ งานที่ผมจะภูมิใจนำเสนอนี้ก็คือองค์พระพิราพ ซึ่งเป็นพระพิราพทรงเครื่องนะครับ คำว่าพระพิราพทรงเครื่องคือพระพิราพทั่วไปนั้นหัวจะกลม แต่พระพิราพทรงเครื่องนั้นจะมีชฎา ทรงเครื่องเกราะ พร้อมทั้งถืออาวุธก็คือหอกขององค์พระพิราพ พระพิราพรุ่นนี้นะครับ เป็นการเขาเรียกว่าปั้นงานออกแบบประติมากรรมโดยการใช้มือไม่ได้ใช้เครื่องคอมไม่ได้ใช้งานปริ้นเข้ามาเป็นการติดลายกระแหนะนะครับเป็นการขึ้นทรงอนาโตมีหรือว่ารูปทรงพระองค์ท่าน จากนั้นก็ปั้นพระพักตร์สังเกตที่พระพักตร์นะครับจะมีความสวยงามมาก ผมกล้าพูดได้เลยว่าพระพักตร์ขององค์พระพิราพรุ่นนี้ งดงามไม่แพ้ใครในปัตตภีอย่างแน่นอน จากนั้นนะครับก็ลงมาที่ชุดเกราะของพระองค์ท่านนั้นจะเป็นการติดลายกระแหนะ ทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นอย่างที่ต้องใช้ความพยายามของศิลปินอย่างมากมาย ชายผ้าเราไม่ใส่เป็นลายเกาะ แต่เราใช้การติดเม็ดเล็กๆทีละเม็ดทีละเม็ดทีละเม็ดเปรียบเสมือนการปักผ้า ของราชาของแม่ทัพนายกอง ส่วนชายผ้าสามชายนั่นคือบารมีของพระองค์ท่านนะครับ พระพิราพรุ่นนี้นะครับเป็นการสร้างของตัวกับผมเองอาจารย์พสุธรสุนทรชื่นไม่ได้ออกไปในนามวัดใดๆทั้งสิ้น ผมสร้างงานพุทธศิลป์ชิ้นนี้ตั้งใจมีวัตถุประสงค์ก็คือ รายได้ที่มีคนเช่าบูชาเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยผมจะกันเอาไว้เพื่อเป็นประธานกฐินทอดที่วัดหนองกวางอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีในปี 2568 ปีหน้า ส่วนรายได้ที่อีกส่วนหนึ่งที่ผมได้กำไรจากการให้คนบูชาชุดนี้นะครับ นั่นคือผมจะมาสร้างเรือนครูทรงไทยในพื้นที่ เพื่อเป็นที่ศรัทธาให้กับคนที่ศรัทธาองค์พ่อพระพิราพนั้นมีโอกาสได้มากราบไหว้ในอนาคตสงเคราะห์ญาติธรรมทั้งหลายที่มีความเดือดร้อนมีความเดือดเนื้อร้อนใจไม่สบายใจโดนคุณไสยโดนของโดนสิ่งไม่ดีใครกระทำมาเนี่ยผมจะช่วยเหลือ องค์พ่อพระพิราพนี้นะครับเราจะหล่อเพียงแค่2เนื้อ เนื้อแรกก็คือหล่อเป็นเนื้อนำฤกษ์19 องค์ 19 องค์นั้นใช้การหล่อแบบเขาเรียกว่าการหล่อด้วยเนื้อบรอนซ์ซิลิคอนบรอนซ์ออสเตรเลียเป็นบรอนซ์ชั้นดีเป็นสำริดชั้นดีที่มีราคาแพงส่วนอีกหนึ่งเนื้อนั้นคือเป็นเนื้อทองเหลือง แต่เนื้อทองเหลืองของผมไม่ใช่ทองเหลืองธรรมดาเป็นการรวมชนวนมวลสารที่ผมได้เคยเป็นหล่อพระ ทั้งที่ผมรับจ้างเองซึ่งแต่ละพิธีเนี่ยนะครับจะมีคนที่เอามวลสารที่ดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินขันเงินเนื้อสำริดโบราณแผ่นจานแผ่นยันเกจิอาจารย์ที่มากมายเนี่ยผมรวมผมเก็บไว้ทุกงานที่ผมไป ก็อยากจะฝากให้ทุกท่านนะครับอยากฝากให้ทุกท่านได้ดูที่ผลงานศิลปะ ได้ถ้าคุณชอบคุณรักคุณศรัทธาในองค์พ่อพระพิราพ คุณก็บูชาไปที่สำคัญผมให้ผ่อนชำระได้ถึง5เดือน 5 เดือนเนี้ย เพราะเราจะต้องเตรียมการในการหล่อ และที่สำคัญวาระพิธีพุทธาภิเษกเป็นสิ่งที่ผมให้ความสำคัญมากจะต้องมีพิธีพุทธาภิเษก2วาระอย่างต่ำ นั่นคือวาระแรกปลุกเสกในพระอุโบสถมหาอุดวัดสกุณารามซึ่งแม้แต่ จอมอาคมแห่งภาคใต้นะครับท่านขุนพันธ์ก็ยังเคยไปทำพิธีที่โบสถ์หลังนี้ 2 โบสถ์วัดดีบอนซึ่ง มันมีความสายสัมพันธ์กันมา11 ปี ตั้งแต่เริ่มไปทำพิธีที่วัดดีบอนครั้งแรกในชีวิตและก็มีการเขียนจิตรกรรมฝาผนังและวันนี้นะครับปี 2568 จิตรกรรมฝาผนังของวัดดีบอนจะสำเร็จ ทั้งหน้าต่างประตูพระพิราพองค์นี้ก็คือ ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ให้กับทุกคนนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม